มา ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามา ใจของฉันจะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอยบอกตัวเองบอกกับใจว่าในสักวันจะต้องเป็นของฉัน Academy Fantasia Academy Fantasia Academy Fantasia.
คือแกเห็นฝั่งนี้ไหม ไม่เห็นใครเลยใช่ปะ
มันจังหวะโพสเหรอ
ไม่น้องจังหวะเดินออกจากหลังจากโพสโพสแล้วเดินออกน้องจำไม่ได้ คือน้ำก็ไม่นับแต่น้ำอ่ะไปฝั่งนี้น้ำเห็นกลุ่มนี้ไงแล้วน้ำก็รู้ว่าพอมันโพสปุ๊บ
ไม่ได้ยินเสียงดนตรีก่อนเราใช่ปะมันจะตึ้งตรงหนึ่ง
มันจะตึ้ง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 เหมือนจะส่งมา
ไม่น้องโพสเรนแต่หลังจาก
ไม่ไม่หลังจากนั้นมันก็จะมีดนตรีส่งอีกรอบนึงแล้วก็หยุดรออีกหนึ่งแปดแล้วค่อยเดิน พอได้ยินดนตรีอ่ะแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็เดิน
แต่มุกก็เดินก่อนพี่ตลอดเลย งง
ถูกแล้ว
เดี๋ยวพี่นับให้เดี๋ยวพี่พูดห้าหกห้าแบบห้าปุ๊บเต็มเดินหนึ่ง
ปอนเมื่อกี้ทำถูกใช่ป่ะมั่นใจใช่ป่ะว่าทำถูกแต่แต่เขาแต่เขา ได้ยินที่เขาบอกอยู่ใช่ป่ะ ที่เขาบอกว่า
ไม่ได้เราต้องทำ
คือเราไม่ได้นับแต่เรา ฟังดนตรีออก
ร้อนแบบ
ร้อนร้อนเกิน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แต่เมื่อกี้พี่เดินก่อนแป๊บนึง
คือคือคือปวดเท้าป่ะพี่หนุ่ย
มาก
ไม่ปวดมาก
มากปวดกว่าอันเก่าปะ
ดีกว่าอันเก่า แต่
แต่ก็ปวด
แต่ก็ปวด
แล้วขยับตัวไม่สะดวก
แต่คู่นี้สบายมากคู่นี้แบบสบายมาก
อุ้ยมันมันสบายอยู่แล้วไอ้แบบเนี้ย
น้ำเอาใส่เข้าไปอีกเอาเท้าใส่เข้าไปอีก
โอ้
ก็แบบลำบากแต่ว่าเออสบาย
ไม่เขาว่ามันสบายกว่าแบบนี้อะ
ไม่ใส่ไม่ได้
สียาก
อันนี้คือแบบหนักอ่ะ
ยี่ห้อเดียวกันอ่ะ
ใช่
มันแพงจังวะรุ่นเนี้ยยี่ห้อเนี้ย
แพง
แพง
ของพี่ซื้อพี่ซื้อตอนตอนไม่ลดยังสองพันสามพันเลย
อืม
เคซี่แต่แพง
พี่ก็ซื้อเหรอ
พี่เคยซื้อ
รองเท้าส้นสูงเลยนะ
ไม่ใช่
มันก็ทำอย่างอื่นบ้าง
ไม่ใช่แซวแซว
แคชชูแคชชู
แหม
แคชชูกับหกพันอ่ะ
โอ้ย ปวดเท้ามาก เท้าแทบพัง
บอกจะเดินออกจากกัน
แล้วมันขยับตัวไม่สะดวกเลยตอนที่เต้นท่าเนี่ยมันแบบ ไม่ถนัดเลย
กับคู่เดิมพี่หมวยลี่โอเคกับอันไหนมากกว่ากันอะ
พอเลย
เขาคู่นี้ดีกว่าคู่เดิมจริง
คู่นี้
อันเดิมแบบ
คู่นี้
จะร้องไห้อ่ะ โอเคเขาก็หล่อเลยนะ
หล่อโอ้โหแต่ผมผมยิงกันใน character
ใช่
เขาจำได้
เราไม่ชอบเราไม่ชอบผมตรงคือบอกว่าหล่อหล่อก็จริง
แต่มันไม่ใช่ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เบื่อใช่
พี่ไม่ผมหยิกก็ล่ะอยากผมหยิกก็ล่ะ
พี่พี่พี่เนี่ยมันต้องปัดมาข้างๆตลอดเหน็บหูเนี่ย
แต่ผูก็มากไป
เยอะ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 
ไม่เคยจับหัวพี่เลยนะด่าเลยไม่เคยจับนะ
ตลอดเวลา
ตลอดเวลา ฉันไม่เคยดัง ดัง
แล้วก็
อะไรอ่ะ
เออมา โห
สวัสดีครับพบกับ โอ้โหโคตรเท่อะ
เอ้ายื่นผมมาแล้วเหรอ
เฮียเฮีย ไปลงไปลงไปลงไป ไม่ได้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  เอา
เอาปากกา
โอ้
ยิ้ม
โอ้โห ใช่เหรอโหพี่เรื่องจริงโห เชื่อโหเชื่อสิ
แต่มันไม่พร้อมยอมรับว่าเธอ จากไป
นี่คือเหมือนแม็กมากเลยนะ นี่คือแบบเหมือนแม็กมากอะ
เอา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 
เหมือนแม็กมากจริง
ขอร้อง เห็นชื่อกันดูเลย
เดี๋ยวก็โชคดีนะแม็ก เหมือนแม็กมาก
เห็นชื่อกันดูเลย อันนี้หัวแล้วก็ หอย ว่าเราดิมึงว่าดิว่า
ความหมายดีไหมเนี่ย จ่ายตลาดใช่ป่ะ
เหมือนในรถเลย
เก
ในรถอ่ะ
เก
แบบนี้เลย จำได้ปะ
ทำหน้าดำๆไม่เหมือนที่ไหน
เออ
เออได้ ทำไมทางยาวเนี่ย
พอพอพอ
เคยฟังเพลงกรปะกรของ N N Sync อ่ะ
อะไรนะ
You're You're gone baby girl you're
ไอ้นี่เอานี่นิทานนิทานนิทาน
เคยฟังใน Age Age of Glory โคตรชอบเลยอะ
นิทาน
อ๋อ
นิทานนะนิทาน
โอ้โหสวย ตอนแรกร้องไง
ตอนแรกร้องไงนิทานอ่ะ
สะดุ้งเลยแต่มันจะหลับ
มันก็เลย
ไม่นะ
ปีนขึ้นตรงไปยก ไม่มีเรื่องเล่าตำนานเล่าขาน
อันนี้ทางนี่ทาง
เวลาช้านานได้โปรดฟัง
บีแฟตบีแฟต
ตายตัวน้อย
เอาต้องขึ้นจากนี้
นั่งนั่งทับไอ้นั่นปะยาปะ
แน่แน่แน่ แน่แน่แน่
เป็น
แน่แน่แน่
ใครมีหนังยางบ้างอ่ะ
ลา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 
เหมือนนะมุกเหมือนจริง
เหมือนโจ๊กเกอร์อะ
ปีนขึ้นตึกเวอร์เทส
เฮ้ยเปล่าเราเป็นหัวได้
ปีน ขึ้น ลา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 
จากเจ็บกี่ครั้ง ตกลงมากี่หน เดียวที่ต้องอดทนความบนคือไฟและควัน
น้ำมาเป็นบอลที่เปิดนะ
นั้น เธอกลายเป็นสิ่งนั้นโน
เอ็มนอนท่าเดิมเลยอ้าปาก เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่า
มาเพื่อจะถามกัน ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกมาเลยว่าคิดยังไง
มุกวาดรูปเก่ง
จะอยู่หรือไปก็บอก
ก็บอกมาเคยฟังเนี่ย
บอกมาเลย
เพราะชอบ อย่าเสียเวลา
บอกฉันมา หากไม่ดูเป็นการรบกวน
ก็จะชวนเธอมารักกัน
ใจเธอมาตั้งนานไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร
จะผ่านอะไรมาขอจงอย่าเป็น เฮ้ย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 เรา นักดนตรีเขาเล่นเต่าทั้งสอง
ยายใครมองหา เรากันทำไม รักคือดวง
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูว่าใครมาไม่ใครร้องได้
มันเพี้ยน
ลา ลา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  ลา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  ลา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  ลาลาลา
สวัสดีค่ะ
ปากแดง
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กัน
ไม่ไม่เอา
โอ้แม่งหมอเลย
ซิงเกิลใหม่ของ Peacemaker เพลงนะครับ จะเก็บใจไว้ ขอรอ กว่า จนกว่าที่ฉันจะมีเวลา
อย่าเพิ่งเกลียดเลยนะ
ที่เรารักกัน ให้เราได้รักกัน
เที่ยว
ใครต่างกันเท่านั้น
ไม่เคยหยุดหวัง วันไหนสักวัน จะให้กับเธอ
ต่อไป
วันเกิดเบย์กับน้ำนะครับหกเจ็ดพฤศจิกาครับ ต่อกันเลยอ่ะ เกิดต่อกันเลยอ่ะ เออหกเจ็ด
เราจะเราจะหมดแล้วทายว่าคนไหนชอบเพลงอะไรที่สุดในชีวิตนี้
วันนี้เท่าไหร่ลุง
ขนาดตัวเองยังไม่รู้เลย
ที่หาถึงนี่
เบย ไอ้วาดรูปเก่งอ่ะ ปูรูปปู
มีเพลงนี้มันมีเพลงที่แบบเพลงเสียใจด้วย
ฮะ
ได้ยินมาเพลงที่แบบเพลง เพลงที่แบบเวลาประกาศว่าใครออกใครจะออก